รักมีค่า เพราะส่งผลต่อสายตาและการมองเห็น วันนี้นายช่างจะมาบอกลักที่เหมาะสมกับทุกคน และการหาค่าของลักกันครับ ลักคืออะไร ลักคือความสว่างของแสงที่เปล่งออกมาจากแหล่งกำเนิดแสง ตกกระทบพื้นหรือผนังเพื่อให้แสงสว่าง โดยหนึ่งลักมีค่าเท่ากับหนึ่งลูเมนต่อตารางเมตร พื้นที่ยิ่งกว้าง ถ้าอยากเพิ่มลักก็ต้องเพิ่มลูเมน ลูเมนคือค่ากำลังความสว่างของแสงออกมาจากหลอดไฟ ซึ่งค่าลูเมนของหลอดไฟจะมีแสดงอยู่ข้างกล่องหลอดไฟ บอกค่าความสว่างของหลอดนั้น เราจะหาลักได้จากที่ไหน โดยลักจะมีความสัมพันธ์กันกับลูเมนและพื้นที่ ถ้าหลอดไฟ แอล อี ดี ให้ปริมาณแสง หนึ่งพัน ลูเมน ลงบนพื้นที่ห้องกว้าง หนึ่ง ตารางเมตร จะได้ค่าความส่องสว่าง หนึ่งพัน ลัก แต่ถ้าหลอดไฟนี้อยู่ในห้องพื้นที่ สิบ ตารางเมตร จะทำให้เกิดความส่องสว่างแค่ หนึ่งร้อย ลัก ลักที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ ลักจะมีความสำคัญต่อการรับรู้ว่าพื้นผิวเหล่านั้นมีแสงสว่างแค่ไหน ถ้าเราต้องการออกแบบห้องและสถานที่ให้มีระดับความส่องสว่างที่เหมาะสม จะต้องมีการวัดดูค่าเฉลี่ยของการส่องสว่างต่อตารางเมตร จะทำให้เรารู้ว่าควรติดตั้งหลอดไฟกี่ลูเมน ถึงจะเพียงพอต่อความสว่างที่ต้องการ ค่าเฉลี่ยของลักที่เหมาะสม จะแล้วแต่พื้นที่ของห้อง โดยห้องนอนเป็นที่สำหรับการพักผ่อน ค่าลักควรอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงสองร้อย ลัก ห้องนั่งเล่นเป็นพื้นที่ที่มีกิจกรรมหลากหลาย แตกต่างกันออกไป ค่าลักจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงสามร้อย ลัก ห้องทำงานเป็นห้องที่ต้องการแสงสว่างให้เพียงพอ เพื่อไม่ให้เกิดความเหนื่อยล้าของสายตา ค่าลักต้องไม่น้อยกว่า สองร้อยถึงสี่ร้อย ลัก เราจะรู้ได้ไงว่ามีลักเพียงพอไหม ถ้าลักเป็นสิ่งที่วัดได้ ไม่ต้องเดาให้ยุ่งยากเหมือนความรัก โดยใช้อุปกรณ์วัดค่าความสว่าง โดยเฉพาะ นั่นคือลักมิเตอร์ เป็นเครื่องมือที่แม่นยำ เพื่อให้แน่ใจว่ามีแสงสว่างที่เหมาะสม มีประโยชน์ในการออกแบบอาคาร เพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัย ถ้าวันนี้คุณนั่งอยู่ในห้อง แล้วเกิดสงสัยว่าห้องที่เราอยู่อาศัยนั้นให้ความสว่างเท่าไหร่ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนเพื่อวัดค่าลัก ประเมินความสว่างของห้องได้ ถ้าน้อยเกินไป จะได้รีบดำเนินการแก้ไข ติดตั้งแหล่งกำเนิดแสง เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานได้ นายช่างมีบริการติดตั้ง ระบบส่องสว่างในที่พักอาศัย ติดตั้งปลั๊กสวิตช์โคมไฟ โดยอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน มีดีไซเนอร์คอยให้คำปรึกษา มีวิศวกรมืออาชีพ ควบคุมดูแลการติดตั้ง เพื่อให้บ้านส่องสว่าง อย่างมีประสิทธิภาพ พบกับบริการนายช่าง ได้ที่จุดบริการเคาน์เตอร์นายช่าง ทุกสาขา หรือที่ Dohome ToGo ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ โทร หนึ่งเจ็ดสี่หก กด หก นายช่าง ครบทุกงานสร้างตัวจริงเรื่องงานช่าง